สวัสดีครับกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไข Preview ของไฟล์ Explorer นะฮะ ก็มันจะเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยครับ ก็คือเวลาเรามีไฟล์ที่เป็น PDF อะ ไฟล์ Explorer มันจะไม่ Preview อยู่ตรงขวามือนี้ วิธีการแก้ไขก็คือเราดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรม Acrobat นะครับ เลือก Edit แล้วก็ไปที่ Preference ด้านล่างนะ แล้วก็หัวข้อ General นะครับ แถบน้ำเงินนะฮะ ให้เราติ๊กไปที่ General แล้วก็แถบด้านขวามือ ให้เราคลิกไปที่ Select Default PDF Handle นะครับ อยู่ตรงด้านล่าง เราก็กด Yes นะครับ ตกลงไป แล้วก็โอเค แล้วเราก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดโปรแกรม <coughs> ทีนี้เราก็ต้องมาเลือก Open with แล้วก็เลือก Choose ตรงข้างล่างนะครับ เลือกเป็น Acrobat นะครับ ติ๊กถูกด้วยแล้วคลิกโอเค เพื่อที่จะทำให้ไฟล์ เพื่อที่จะทำให้เราเวลาเราเปิดไฟล์ Acrobat เนี่ย จะได้เป็น default ของโปรแกรมนะครับ ในนี้ผมใช้เป็น PDF Pro นะ รุ่นเวอร์ชัน11 นะครับ อันนี้นะ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็อาจจะอธิบายไปด้วย อันนี้ก็คือวิธีแก้นะครับ กดไปที่ Edit แล้วก็เลือกมาที่ด้านล่างนะครับ Preference เลือกไปที่ General นะครับ อันนี้เราเลือกไปที่ Select Default นะครับ คลิก Yes ครับ แล้วก็กดโอเค ตรงนี้ก็โอเคนะครับ โอเค อันนี้เราก็ปิดโปรแกรมไป เรามาเลือกที่ไฟล์ PDF นะ เรามาคลิกที่ Open with เราเลือกที่ Choose ด้านล่าง เลือกไปที่ Acrobat ติ๊กถูกด้วย อันนี้ก็จะเป็นการทำให้ไฟล์มองเห็นตัว Acrobat นะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ไขเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าชอบก็กดติดตามมาด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Oh, that girl taught me a lousy dance. I can't take that no more.